เข้าสู่วันที่ 4 นะครับทหารไทยกับกัมพูชายังคงเปิดฉากปะทะกันอย่างต่อเนื่องทางฝั่งของประเทศไทยเองก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์บดขยี้เข้าไปแล้วก็ทำลายฐานที่มั่นทางการทหารของกัมพูชาให้สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามและก็รุกรานอธิปไตยความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดังคำที่บอกว่าให้มันจบที่รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะฉายภาพให้กับคุณผู้ชมได้ดูทั้งในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 แล้วก็พื้นที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดที่ควบคุมสถานการณ์โดยหน่วยนาวิกโยธินนะครับสถานการณ์ตอนนี้มีความตึงเครียดแนวรบตลอดชายแดนเนี่ยนะครับอย่างกองทัพภาคที่2เนี่ย12 แนวรบนะครับถ้าเป็นกองบัญชาการป้องกันชายแดนเนี่ยนะครับก็จะมีสักประมาณ 1 แนวรบหลักๆก็คือที่บ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ก็มีปฏิบัติการเรือหลวงนะครับคุณผู้ชมไม่เคยยิงมาก่อนนะครับพยายามยิงโจมตีกัมพูชาเพื่อสนับสนุนหน่วยนาวิกโยธินทุกทิศทุกทางแต่ก่อนอื่นเราไปเริ่มต้นกันที่กองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบูรพาโอ้โหคุณผู้ชมเพิ่งออกแถลงการสรุปสถานการณ์มาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาอันนี้คือข่าวล่าสุดแล้วนะครับที่กองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบูรพามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 แนวรบนะครับคำว่า 5 แนวรบก็คือ 5 พื้นที่การปะทะเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังก่อนนะครับเผื่อใครอยากทราบว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเป็นข่าวดีครับในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 เราไม่มีทหารเสียชีวิตนะฮะเราไม่มีทหารเสียชีวิตแม้แต่รายเดียวนะครับอันนี้ยืนยันข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะ ไม่มีทหารเสียชีวิตในขณะเดียวกัน 5 แนวรบที่เราบอกไป 1 ก็คือพื้นที่คลองแผงครับคลองแผงเมื่อวานนี้ที่ทหารไทยไปยึดได้แล้วก็ปักธงชาติไทยเอาไว้แล้วปรากฏว่าตลอดทั้งวันวันนี้โดนทหารเขมรถล่ม BM 21 เข้าใส่ 60 ลูกนะครับ แล้วก็ยังมีกองกำลังภาคพื้นของเขมรพยายามที่จะดันทหารไทยออกจากพื้นที่ความหมายก็คือยึดแล้วเขมรมันจะเอาคืนนะครับจุดที่ 2 ก็คือการยึดครองใช้คำว่ายึดครองนะครับพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเขมรก็ใช้ปืนคอแล้วก็กระสุนปืนใหญ่โจมตีอย่างต่อเนื่อง จุดที่ 3 ก็คือหนองจานเรายังยึดครองไม่ได้นะครับใช้คำว่าตรึงกำลังก็โดนทหารเขมรเนี่ยนะครับยิงปืนคอเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง จุดที่ 4 ก็คือบ้านคลองลึกกองทัพภาคที่ 1 ใช้คำว่ายังเฝ้าระวังอยู่และจุดที่ 5 ก็คืออำเภอคลองหาดทหารตรึงกำลังเอาไว้มีอยู่ 5 แนวรบด้วยกัน 5 แนวรบนี้ไม่น่าไว้วางใจเพราะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากองทัพภาคที่ 1 ประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะฮะ ประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกจากเคหสถานตั้งแต่1 ทุ่มจนถึงตี 5ในพื้นที่ 4 อำเภอด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยอรัญญประเทศตาพระยาคลองหาดและก็อำเภอโคกสูงนั่นก็หมายความว่าพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 1ตอนนี้พยายามที่จะยึดคืนพื้นที่ให้ได้โดยเร็วแต่ทั้งนี้ก็ต้องตรึงกำลังเอาไว้เพราะเขมรก็พยายามที่จะ ตอบโต้คืนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรายละเอียดของการปฏิบัติงานเรามาดูภารกิจของกองทัพภาคที่ 1นะครับ ได้นำยานเกราะล้อยางหรือสไตรเกอร์เข้าไปควบคุมพื้นที่ได้เพิ่มเติมก็คือด่านบึงตะกวนอยู่ตรงกันข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะฮะคือย้ำนะฮะเข้าไปปุ๊บปักธงชาติไทยปั๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าเสร็จนะฮะ ไม่ได้ว่าเสร็จเพราะเขมรมันก็จะเอาคืนต่อโดยการยิงปืนคอแล้วก็ยิง BM21 ถล่มต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยสำหรับสถานการณ์เพราะนั้นจึงมีความจำเป็นครับที่กองทัพภาคที่ 1ก็ต้องได้รับการสนับสนุนทางอากาศยานนะครับเพราะว่าวันนี้ F-16 ของไทยได้ทิ้งระเบิด2ลูกเพื่อทำลายฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาบริเวณเขตชายแดนบ้านหนองจานหลังจากปืนใหญ่หยุดยิงไปแล้วระยะหนึ่งนะครับโดยตามรายงานบอกว่าออกปฏิบัติการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาครับเห็นไหมฮะ คือหนองจานเนี่ยยังยึดไม่ได้ใช้คำว่าตรึงกำลังอยู่นะฮะใช้คำว่าตรึงกำลังเพราะเขมรเนี่ยมันยิง BM21 เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจาก F-16 หรืออาจจะมีกริปเพนในเร็วๆนี้นะครับนอกจากนั้นหน่วยเฉพาะกิจที่ 11 ของกองกำลังบุรพากองทัพภาคที่ 1 นะครับยังใช้ปฏิบัติการโดรนทิ้งไข่เพื่อทำลายฐานปฏิบัติการทางทหารของกัมพูชาฝั่งตรงกันข้ามบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเห็นไหมครับ คือเรายึดคลองแผงได้แล้ว แต่มันก็จะอยู่ประชิดกับฐานทหารเขมร ก็ต้องทำลายฐานทหารเขมรด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเมื่อเข้าไปยึดแล้วก็จะถูกยิงโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้ามไปต่อที่ชายแดนจังหวัดตราดอันนี้ของหนักเลยครับนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดย้อนกลับไป 18:10 น.ของวันที่ 9 ธันวาคมนะครับถึงคิวเรามี เครื่องบินแล้วใช่ไหมอันนี้คือเรือรบครับเรือหลวงเทพา 525 ของไทยระดมยิงปืนจากเรือในอ่าวไทยสนับสนุนปฏิบัติการของนาวิกโยธินในพื้นที่บ้านหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับสามารถยึดพื้นที่จุดยุทธศาสตร์บ้านสามหลังได้แล้วประมาณ 80% แล้วก็ยืนยันนะครับจากนาวิกโยธินยังไม่มีทหารเรือเสียชีวิตแม้แต่รายเดียวเหมือนกับกองทัพภาคที่ 1 นะครับ ในขณะที่นาวิกโยธินก็ยังคงสั่งระดมยิงปืนคอเพื่อทำลายสแกมเมอร์ในพื้นที่ธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านชำรากนะครับถูกใช้เป็นสถานที่สะสมกำลังของฝ่ายกัมพูชานี่ฮะมีคลิปเหตุการณ์ให้ดูชัดเจนนะครับยิงข้ามเข้าไปอันนี้เป็นฐานของพวกสแกมเมอร์ธมอดานอกจากนั้นช่วงเที่ยง10 นาทีนาวิกโยธินก็ระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่ตึกของบ่อนกาซิโนในพื้นที่ธมอดานี่แหละครับซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านชำรากก็พบแหละครับว่าเป็นสถานที่ซ่องสุมของฝ่ายกัมพูชาคือมีทั้งยิงลักษณะพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านคล้ายๆกับปลูกเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ยิงไปโน่นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะอันนั้นเป็นลักษณะของตึกมีหลายชั้น ความเสียหายของสแกมเมอร์ในพื้นที่ธมอดาเลยครับเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆหลังจากโดนปืนใหญ่ของนาวิกโยธินนะครับก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักหน่วงนะเรายืนยันนะครับว่าการยิงในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของสแกมเมอร์แต่พบว่าฐานเหล่านี้เนี่ยถูกใช้เป็นที่ตั้งของกองกำลังกัมพูชาโดยเฉพาะโดรนพลีชีพหรือว่าโดรนกามิกาเซ่นะครับ นี่คือโดนรอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนเพราะถล่มตึกเพราะถล่มรังสแกมเมอร์กันเป็นว่าเล่นนะครับนอกจากนั้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมากริปเพนบินดึกครับรอบค่ำจัดมื้อพิเศษไข่กระทะ ให้กับบ่อนรอยัลฮิลรีสอร์ทแอนด์คาสิโนซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับคาสิโนลิมเฮงนะครับถ้าว่ากันตามตรงก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับช่องจอมของจังหวัดสุรินทร์นะครับพบว่าไอ้จุดนี้เนี่ยเขมรใช้ซุกซ่อน BM 21 แล้วก็โดรนพีชีพก็เลยทิ้งไข่กระทะว่ากันง่ายๆนั่นแหละไฟไหม้ลุกท่วมไปเลยนะครับ อันนี้คือมื้อค่ำนะมาดูมื้อเที่ยงของวันนี้กันบ้างนะครับกริปเพนกับ F16 ทีนี้มาแพ็คคู่เลยคุณผู้ชมมาแพ็คคู่ครับ2ลำเข้าปฏิบัติการทิ้งไข่กระทะอีกแล้วคาสิโนและก็ฐานสแกมเมอร์ในพื้นที่โอสเมดอยู่ตรงกันข้ามกับช่องจอมของจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับย้ำว่าเรามีหลักฐานเป็นพื้นที่ซุกซ่อนโดรนพีชีพแล้วก็ BM21 พร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายกัมพูชาครับนี่ เพราะนั้นสรุปกองทัพภาคที่ 1 กับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจังหวัดจันทบุรีและก็ตราดในกองทัพเรือหน่วยนาวิกโยธินเดินหน้าปูพรมถล่มยึดคืนแผ่นดินไทยแล้วก็ทำลายรังสแกมเมอร์ อย่างต่อเนื่องเข้าสู่วันที่ 4 นี่คือความหมายที่เวลาจะมีนักการเมืองถามว่ารบทำไมความหมายเขาว่าจบคือตรงไหนอย่างไรจบก็คือยึดแผ่นดินไทยกลับคืนไม่เอาแผ่นดินเขมรด้วยนะ แผ่นดินเขมรไม่เอาเอาเฉพาะแผ่นดินไทยกลับคืน ถึงจะจบ ทำลายขีดความสามารถทางการทหารของเขมรให้สิ้นซากถึงจะจบ ทำลายฐานที่มั่นที่อยู่ตรงแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็คาสิโนถึงจะจบนี่คือความหมาย ที่ทหารกำลังทำงานอยู่ณขณะนี้นะครับไม่ใช่ไปรุกไม่ใช่ไปทำสงครามหรือไปหาเรื่องฝ่ายกัมพูชาแต่ประการใด จากกองทัพภาคที่ 1 แล้วก็ทหารเรือนาวิกโยธิน ทีนี้เรามาดูพื้นที่ใหญ่กันบ้างก็คือกองทัพภาคที่ 2 ลักษณะเป้าหมายก็คือเหมือนกันนั่นแหละครับแต่กองทัพภาคที่2เนี่ยมันควบคุมพื้นที่ 4 จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีวันนี้ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเปิดแนวรบทุกจังหวัดมีทั้งหมด 12 แนวรบ สระแก้ว 5 แนวรบว่าเยอะแล้วนะฮะ กองทัพเรือ 1 แนวรบว่าเยอะแต่ที่นี่หนักสุดเพราะว่า 12 แนวรบ ผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภารกิจของกองกำลังสุรนารีตั้งแต่เมื่อวานนี้ คลิปที่คุณผู้ชมเห็นก็คือทหารไทยนำยานเกราะเข้าไปถล่มป้ายทางเข้าฐานบัญชาการของกองร้อยรักษาชายแดนของฝั่งกัมพูชาในพื้นที่บ้านตามอก ที่บริเวณซัมแต่อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะ ก็คือขับชนป้ายไปเลยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นการทำลายฐานบัญชาการของเขมรแล้วก็ยึดแผ่นดินกลับคืนพูดง่ายๆก็คือ พื้นที่ซัมแต่ที่เราพูดถึงมาโดยตลอดว่าโดนเขมรเนี่ยยึดไปเป็นระยะเวลายาวนานอีกหนึ่งภารกิจนะครับทหารไทยยิงปืนใหญ่ทำลายฐานทหารกัมพูชาในพื้นที่จุ๊บตาโมกก่อนที่จะเข้าไปเคลียร์สถานที่ด้านใน และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเป็นการถล่ม tower crane บนปราสาทพระวิหารของฝ่ายกัมพูชานั่นแหละครับพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ซึ่งพบนะครับว่าเป็นเสาที่ใช้ส่งสัญญาณ jammer หรือ anti-drone ว่ากันง่ายๆนะครับเนี่ยยิงถล่มเพราะฉะนั้นเวลาใครถามว่าแล้วจะรบถึงตอนไหนและจะทำอย่างไร ก็ทำลาย ขีดความสามารถ ของทหารกัมพูชาให้สิ้นสภาพและยึดแผ่นดินไทยกลับคืน เมื่อทำสำเร็จก็จบแต่เพียงเท่านั้นนี่คือความพยายามที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของทหารทุกคนครับ เห็นไหมฮะและที่สำคัญยังไม่จบเพราะว่าเมื่อยึดเสร็จแล้วจะโดนอันนี้อ่ะเรามาดูชุดใหม่จาก Army Military Force พอทหารไทยเนี่ยเข้าไปยึดพื้นที่เสร็จแล้วเขมรใช้วิธีการแบบไหนครับ มันใช้ทหารกัมพูชา ยิง BM 21 โจมตีทหารไทยเราไปดูคลิปล่าสุดนะครับที่ถ่ายโดยทหารกัมพูชามันยิงมากับอย่างหาฝนเห็นไหมครับยึดปุ๊บก็จะโดนโต้กลับเหมือนกันลองไปดูคลิปนี้ครับ อีกหนึ่งคลิปในเวลา 12:20 น.ทหารเขมรระดมยิงจรวดหลายลำกล้องกับ IBM 21 นี่แหละครับไปยังปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งการยิงไปที่คณาเพราะว่าคณาทหารไทยขึ้นไปยึดได้จำได้ไหมครับเมื่อ2วันก่อนยึดปุ๊บเขมรมันก็จะเอาคืนปรากฏว่ามันส่งทหารราบเนี่ยนะครับเข้าไปสู้กับทหารไทยแล้วมันก็ยิง BM 21 เนี่ยเข้าไปใส่ด้วยก็ความหมายก็คือมันยิงพวกเดียวกันเองด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ทันข่าวค่ำจะมีรายละเอียดให้ได้รับชมกันด้วยลองไปดูครับ นอกจากนั้นปฏิบัติการตอบโต้ของทหารกัมพูชานะครับยังใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศประทับบ่าหรือที่เรียกว่า MANPADS แบบ QW1 นะครับเพื่อต้องการยิงหรือว่าสอยเครื่องบินรบ F-16 หรือว่ากริปเพนซึ่งทหารเขมรถ่ายคลิปเอามาโชว์ครับ นอกจากนี้ตลอดทั้งวันยังพบนะครับว่ากองทัพกัมพูชายังคงเคลื่อนยุทโธปกรณ์ขนาดหนักขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างภาพที่เห็นกองทัพกัมพูชาเคลื่อนย้ายรถถัง T-55 ไปยังแนวหน้าในจังหวัดบันเตียเมียนเจยซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดสระแก้วของไทยนะครับหมายถึงว่าจะเอาไปรบกับกองกำลังบูรพาชัดเจนนะฮะ 10:48 น.ทหารกัมพูชาเคลื่อนย้ายรถยิงจรวดหลายลำกล้องแบบไทย 90B ขนาด 122 มิลลิเมตรเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในชุมชนพลเรือนของจังหวัดอุดรมีชัยครับเอาชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์เอาชาวบ้านเป็นโล่กำบังเหมือนเดิมคุณผู้ชม นอกจากนั้นยังพบว่าทหารเขมรเคลื่อนย้ายรถถัง T-55 ไปยังพื้นที่แนวหน้าตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะฮะ โอ้โห สถานการณ์คืนนี้มีรายงานนะที่พูดดักไว้ก่อนคืนนี้มีรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะยกหูหานายกรัฐมนตรีอนุทินและก็นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของเขมรด้วยการสู้รบในครั้งนี้จะไปจบที่ตรงไหนน่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของฮุนเซนซึ่ง แย่งที่ทำงานของลูกชายเป็นผู้บัญชาการการรบด้วยตนเองนะครับได้ออกมาบอกนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทหารเขมรเริ่มไม่มีข้าวกินถึงขนาดออกมาโพสต์โซเชียลขอรับบริจาคข้าวเม่าอะครับแต่ภาษาเขมรเนี่ยฮุนเซนจะเรียกว่าอัมบกร่วมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับโดยบอกว่าขอให้ประชาชนชาวเขมรช่วยกันบริจาคอัมบกหรือว่าข้าวเม่าบางคนก็บอกว่าเป็นข้าวตอกบางคนก็บอกว่าเป็นข้าวคั่วให้กับทหารเขมรคือพูดง่ายๆทหารเขมรเริ่มขาดเสบียงนะครับโดยฮุนเซนขอรับบริจาคพร้อมกับประกาศว่าให้ทหารเขมรรับประทานอัมบกข้าวใหม่เพื่อต่อสู้กับข้าศึกนะฮะ อันนี้คือท่าทีล่าสุดของ ฮุนเซนแถมข่าวอีกนิดนึงนะฮะก็คือทางฝั่งของนักกีฬาเขมรที่มาแข่งกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ในประเทศไทยสรุปก็คือกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับประกาศขอเดินทางกลับประเทศทั้งหมดแล้วถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนกับเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งฮุนเซนนะเพราะฮุนเซนสั่งให้แข่งต่อ ฮุนเซนสั่งห้ามกลับแต่นักกีฬาก็กลัวก็กลับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีผลกระทบหรือไม่แต่ในเบื้องต้นก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่านักกีฬาเขมรไม่ฟังฮุนเซน ส่วนสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชานะครับได้ออกแถลงการของรัฐบาลอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกร้องให้ประชาชนกับทหารจับอาวุธขึ้นมาโค่นล้มระบอบฮุนเซนนะครับโดยประนามว่าฮุนเซนใช้ทหารเขมรและพลเรือนเป็นโล่มนุษย์และฮุนเซนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติตามแนวชายแดนรอดูนะว่าจะปลุกขึ้นหรือเปล่าสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ภาพรวมของการสู้รบ4วันที่ผ่านมาจะมีไปจนถึงวันที่5วันที่6และวันที่7หรืออาจจะจบตั้งแต่คืนนี้นะคุณผู้ชมครับหรือไม่อย่างไรเพราะ พ่อใหญ่ทรัมป์มาแล้วครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาได้ออกมาประกาศระหว่างขึ้นพูดบนเวทีหาเสียงที่รัฐเพนซิลเวเนียว่ากำลังจะโทรศัพท์มาหาไทยกับกัมพูชาในเร็วๆนี้ เพื่อให้หยุดยิงหลังจากเจ้าตัวเคยเป็นสักขีพยานในการลงนามถ้อยแถลงร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซียเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับการที่ไทยบอกว่าจะโทรหาวันพรุ่งนี้ความหมายก็คือคืนนี้นะครับเพราะตอนนี้เข้าใจว่าที่สหรัฐน่าจะประมาณตี 5แล้วล่ะตี 5 6 โมงเช้าประมาณนี้นะครับกว่าทรัมป์จะตื่นกว่าทรัมป์จะเข้าทำเนียบมีคนมาบรีฟงานก็น่าจะสักประมาณ 5-6 ทุ่มบ้านเรานะครับแล้วหลังจากนั้นมารอลุ้นกันว่าการขยับของทรัมป์นั้นจะมีน้ำหนักขนาดไหนเพราะก่อนหน้าที่ทรัมป์จะขยับเนี่ยนะฮะมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็เรียกร้องมาที่ทั้งสองประเทศว่าสหรัฐมีความกังวลต่อการสู้รบและความสูญเสียที่ยังคงดำเนินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าทั้งสองฝ่ายควรหยุดการสู้รบโดยทันทีเพื่อปกป้องพลเรือนและก็กลับไปใช้มาตรการลดความตึงเครียด ที่ระบุเอาไว้ในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นะครับทั้งนี้ไทยและก็กัมพูชาได้ลงนามเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามก่อนที่ทรัมป์จะมาแล้วก็รูบิโอจะมาเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยอันวาก็มาแล้วนะอันวาอิบราฮิมรัฐมนตรีมาเลเซียบอกว่าโทรคุยกับอนุทินกับฮุนมาเน็ตแล้วนะ แต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้อัปเดตนะฮะอันนี้ข่าวล่าสุดเลยนะครับแต่เขมรนี่สิครับส่งที่ปรึกษาของฮุนมาเน็ต ไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ ว่ากัมพูชายังคงเปิดกว้างต่อการเจรจาแบบทวิภาคีกับไทยเพื่อยุติความขัดแย้งในทันทีแต่อ้างนะครับว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน อันนี้ก็คืออ่อยแล้วล่ะ อ่อยว่าอยากที่จะเจรจาก็เลยไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์โดยใช้ตัวแทนก็คือที่ปรึกษาของฮุนมาเน็ตนะครับส่วนนายกรัฐมนตรีของไทยล่ะจุดยืนเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ที่อาคารรัฐสภานะครับนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์การปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาล่าสุดโดยขอให้ประชาชนฟังข้อมูลจากกองทัพและก็หน่วยงานความมั่นคงที่แถลงทุกวันอยู่แล้วอย่าไปฟังข้อมูลจากแหล่งอื่นผู้สื่อข่าวถามว่าท่าทีของเขมรเนี่ยติดต่อหรือว่าประสานเข้ามาหรือไม่นายกรัฐมนตรีอัปเดตยืนยันสักประมาณ9 โมง 10 โมงที่ผ่านมานะครับบอกว่าไม่มีเมื่อถามถึงข่าวที่ปรึกษารัฐมนตรีกัมพูชาส่งสารเข้ามาว่าอยากจะพูดคุยแล้วก็เจรจาความจริงแล้วเป็นอย่างไรนายกรัฐมนตรีก็ย้อนถามว่าส่งให้กับใครผู้สื่อข่าวตอบว่าเป็นการพูดผ่านสื่อก็คือพูดผ่านรอยเตอร์ที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับคุณอนุทินจึงตอบว่าไม่ได้มันต้องมีช่องทางของมันความหมายก็คือว่าไม่เอาลักษณะเหมือนกับไปสัมภาษณ์สื่อแบบนี้ไม่ได้เมื่อถามว่าช่องทางดังกล่าวยังมาไม่ถึงใช่หรือไม่น้ำตรีก็บอกนะครับว่าเขาก็มีช่องทางในการดำเนินการอยู่แล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันคือพูดแบบนี้ความหมายก็คือคุยนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา เมื่อถามนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จำเป็นต้องขอเปิดประชุมร่วมรัฐสภาตามมาตรา 165 เพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์หรือไม่น้ำตรีบอกนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการร้องขอใดๆและก็ยืนยันนะครับว่าทางกองทัพทหารนั้นยังคงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับเขาก็มีช่องทางในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เราก็คงไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดคุยกัน ผมคิดว่าตอนนี้ทาง ยังไม่ได้รับการ ร้องขอ ใดๆแล้วก็ทางกองทัพก็ยังยืนยันว่า ยังควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับอย่างเต็มที่แล้วก็ เขาก็แค่มาบอกว่าขอให้รัฐบาลได้ ให้การสนับสนุนการดำเนินการ นะครับปล่อยให้วิธีการ ดำเนินการเนี่ยเป็นไปตาม การวางกลยุทธ์ของพวกเขามันก็
เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับ